มะเร็งปอดที่ปัจจุบันมีจำนวนผู้ป่วยเพิ่มมากขึ้นยังเกิดประเด็นคำถามในสังคมว่าอะไรคือสาเหตุที่ทำให้ป่วยมะเร็งปอดทั้งๆที่ไม่ได้สูบบุหรี่ นักข่าวของเราไปสอบถามนายแพทย์ผดุงเกียรติตั้งพิรุณธรรมศัลยแพทย์ทรวงอกโรงพยาบาลวัฒโนสถ Cancer Hospital ประธานวิชาการชมรมศัลยแพทย์ปอดและช่องทรวงอกแห่งประเทศไทยภายใต้สมาคมศัลยแพทย์ทรวงอกแห่งประเทศไทยเป็นคุณหมอผู้ชำนาญการด้านศัลยแพทย์ทรวงอก มีสาเหตุหรือปัจจัยอะไรได้บ้างที่จะทำให้เกิดมะเร็งปอด นายแพทย์ผดุงเกียรติตั้งพิรุณธรรมศัลยแพทย์ทรวงอกโรงพยาบาลวัฒโนสถ Cancer Hospital เปิดเผยว่าในปัจจุบันพบคนไข้ที่ไม่สูบบุหรี่และอายุน้อยลงเรื่อยๆป่วยเป็นมะเร็งปอดมากขึ้นปัจจัยหลักมาจากฝุ่นควันมลพิษ PM 2.5 ซึ่งมีงานวิจัยยืนยันว่าฝุ่น PM 2.5 มีความเกี่ยวข้องที่ทำให้เกิดการกลายพันธุ์ของยีนตัวหนึ่งชื่อว่า EGFR mutation ยีนตัวนี้จะทำให้คนไข้ที่ไม่สูบบุหรี่สามารถเป็นมะเร็งปอดได้และอายุที่เจอก็จะค่อยๆลดน้อยลงด้วยส่วนปัจจัยลองโควิดที่หลายคนเป็นกังวลปัจจุบันยังไม่มีข้อมูลยืนยันว่ามีความเกี่ยวข้องกับมะเร็งปอด
ปัจจุบันเนี่ยเราเจอคนไข้ที่เป็นมะเร็งปอดที่ไม่สูบบุหรี่มามากขึ้นเรื่อยๆนะครับ ตอนนี้เราก็มีข้อมูลมามากขึ้นนะครับ สิ่งที่ทำให้ทำไมคนไข้ที่ไม่สูบบุหรี่อายุน้อยถึงเป็นมะเร็งปอดได้ อย่างหนึ่งเนี่ยที่เป็นปัจจัยหลักๆเลยก็คือพวกฝุ่นควันมลพิษ หรือว่า second hand smoker นะครับ ฝุ่นควัน PM 2.5 เนี่ย เมื่อต้นปีที่ผ่านมาเนี่ยทางเรามีงานประชุมที่เกี่ยวข้องกับมะเร็งปอดทั้งโลกนะครับ ก็ยืนยันออกมาแล้วว่ามีความเกี่ยวข้อง กับการที่ทำให้เกิดยีนกลายพันธุ์ตัวหนึ่งที่ชื่อว่า EGFR mutation ตัวนี้นะครับ ซึ่งยีนตัวนี้เนี่ยจะทำให้ถึงแม้ว่าคนไข้ที่ไม่สูบบุหรี่เนี่ยก็จะสามารถมีมะเร็งปอดเกิดขึ้นได้และ อายุที่เราเจอก็จะค่อยๆน้อยลงเรื่อยๆด้วยนะครับ ส่วนในแง่ของลองโควิดนี้เนี่ยอาจจะมีความกังวลนะครับ เพราะว่าเป็นโรคที่มีความรุนแรงในช่วง 2-3 ปีที่ผ่านมา แต่ว่ายังไม่มีข้อมูลยืนยันนะครับว่ามีความเกี่ยวข้องกับมะเร็งปอดครับ
นายแพทย์ผดุงเกียรติเปิดเผยอีกว่าการรักษามะเร็งปอดโดยรวมในปัจจุบันมีความก้าวหน้าขึ้นมากอย่างการผ่าตัดสามารถผ่าตัดได้ละเอียดและดีมากขึ้นโดยมีเทคโนโลยีในการตรวจเจอคนไข้มะเร็งปอดระยะที่1มากขึ้นเมื่อเจอคนไข้มะเร็งปอดระยะที่1การผ่าตัดสามารถผ่าตัดเก็บปอดได้มากขึ้นทำให้คุณภาพชีวิตของคนไข้หลังผ่าตัดดีขึ้น นอกจากนี้ยังมีวิธีการผ่าตัดแบบส่องกล้อง โดยการใช้แขนหุ่นยนต์ช่วยผ่าตัด หรือ Robotic Surgery Robotic Surgery มีความสามารถในการผ่าตัดที่ละเอียดมาก เทคนิคในการผ่าตัดส่องกล้องแบบ Robotic Surgery เป็นการผ่าตัดโดยใช้เทคนิคแบบเปิด ควบคุมด้วยข้อมือของอุปกรณ์ได้ดี ทำให้การตรวจต่อมน้ำเหลืองทำได้ดี ซึ่งต่อมน้ำเหลืองเป็นอวัยวะที่สำคัญในการบอกว่าคนไข้เป็นมะเร็งปอดระยะเท่าไหร่ ซึ่งการตรวจต่อมน้ำเหลืองได้ดี ทำให้ช่วยให้เอาเซลล์มะเร็งออกและบอกระยะได้ดีมากขึ้น
การรักษามะเร็งปอดโดยรวมในปัจจุบันเนี่ยมีความก้าวหน้าขึ้นเยอะมาก ถ้าเทียบกับเมื่อ 10-20 ปีที่แล้ว เพราะว่าอะไรนะครับ อย่างแรกเลยคือการผ่าตัด เราสามารถทำการผ่าตัดได้ละเอียดมากขึ้น ได้ดีมากขึ้น เรามีเทคโนโลยีที่มากขึ้นในการตรวจเจอคนไข้มะเร็งปอดระยะที่ 1 มากขึ้น และเวลาเราตรวจเจอคนไข้มะเร็งปอดระยะที่1เนี่ย การผ่าตัดเนี่ยก็จะสามารถผ่าตัดเก็บปอดได้มากขึ้น ในอดีตเราจะต้องตัดทั้งกลีบ ปัจจุบันเรามีความสามารถในการเลือกคนไข้ที่เหมาะสม และเราตัดน้อยกว่า 1 กลีบได้นะครับ เพราะฉะนั้น คุณภาพชีวิตของคนไข้หลังผ่าตัดก็จะดีขึ้น ในแง่ของเทคโนโลยีเรามีการผ่าตัด2กล้อง เรามีการผ่าตัดแบบ2กล้องโดยการใช้แขนหุ่นยนต์ช่วยผ่าตัดหรือว่า robotic surgery ซึ่ง ตัว robotic surgery เนี่ยก็จะมีความสามารถในการผ่าตัดที่ได้ละเอียดมากนะครับ โดยทั่วๆไปผมจะคุยกับคนไข้ว่าเทคนิคในการผ่าตัดการส่องกล้องแบบ robotic เนี่ยจะเป็นการผ่าตัดส่องกล้องโดยใช้เทคนิคเหมือนเทคนิคเปิดนะครับ ซึ่งจะเป็นเทคนิคที่ควบคุมข้อมือของอุปกรณ์ได้ดีในมือทั้งสองข้าง จะทำให้เราตรวจต่อมน้ำเหลืองได้ดี ซึ่งต่อมน้ำเหลืองเนี่ยจะเป็นอวัยวะที่สำคัญในการ บอกเลยว่าคนไข้อยู่ในระยะที่เท่าไหร่นะครับ1หรือ2หรือ3เนี่ยจะเป็นต่อมน้ำเหลืองเป็นปัจจัยที่ตัดเลยว่าคนไข้อยู่ในระยะไหน การที่เราตรวจต่อมน้ำเหลืองได้ดี ก็จะทำให้เราเอาเซลล์มะเร็งออกและบอกระยะของคนไข้ได้ดีมากขึ้นนะครับ ถึงแม้ว่า เวลาเราผ่าตัดคนไข้ปอดเนี่ยก็อาจจะมีปัญหาต่อเนื้อปอดส่วนอื่นได้บ้าง การที่เราใช้อุปกรณ์ที่มีความละเอียดสูงเนี่ยก็จะทำให้เราสามารถซ่อมแซมเนื้อปอดได้ดี หรือว่าลดโอกาสการเกิดน้ำเหลืองรั่วซึมได้มากขึ้นนะครับ อันนี้ในกรณีที่คนไข้ระยะที่ 1 แต่มากไปกว่านั้น ในอดีตคนไข้มะเร็งปอดเวลาที่ต้องรักษาเพิ่มเติม นอกจากการผ่าตัดแล้วเนี่ยก็จะมีการให้ยาเสริม การให้การฉายแสงเสริมนะครับ ยาในอดีตเราจะมีแต่เคมีบำบัดเท่านั้นนะครับ แต่ปัจจุบันเนี่ยเรามีข้อมูลทางวิทยาศาสตร์ยืนยัน มานานเป็นเกือบ10 ปีแล้วนะครับ ว่าการให้ยาส่วนอื่นอย่างเช่น การยามุ่งเป้า หรือว่าล่าสุดการให้ยาภูมิคุ้มกันบำบัดเนี่ยทำให้คนไข้ที่เป็นมะเร็งปอดเนี่ยมีโอกาสหายขาดได้สูงขึ้นในระยะที่2และระยะที่3นะครับ โดยเฉพาะถึงแม้ว่าเป็นระยะที่ 4 ก็ตามนะครับเราไม่ได้มีแต่การให้ เคมีบำบัดอย่างเดียวอีกแล้วนะครับการให้ยามุ่งเป้าการให้ยาภูมิคุ้มกันบำบัดก็จะมีส่วนทำให้คนไข้เนี่ยมีคุณภาพชีวิตที่ดีถึงแม้ว่าเป็นคนไข้ระยะที่ 4 ได้ครับ ขอรองรับ
นายแพทย์ผดุงเกียรติกล่าวต่อว่า
การรักษามะเร็งปอดโดยเฉพาะ
การผ่าตัดส่องกล้องไม่ว่าส่องกล้องธรรมดาหรือการส่องกล้องแบบหุ่นยนต์แผลจะมีขนาดเล็กมากโดยแบบหุ่นยนต์แผลมีขนาด
นะครับ
8 มิลลิเมตรแต่เปิดหลายแผลเพราะต้องใช้แขนหุ่นยนต์เข้าไปช่วยผ่าตัดแต่คนไข้จะฟื้นตัวเร็วโดยทั่วไปใน 1-2 วันแรกคนไข้อาจมีอาการเจ็บบ้างจากสายระบายซึ่งเป็นสิ่งจำเป็นที่ต้องใช้หลังผ่าตัดช่องอกแต่หลังจากนำสายระบายออกทำให้คนไข้หายใจได้ดีสามารถลุกเดินได้สามารถกลับบ้านได้ภายใน 3-4 วัน
การผ่าตัดส่องกล้องไม่ว่าจะเป็นการส่องกล้องธรรมดาหรือการส่องกล้องแบบหุ่นยนต์เนี่ยนะครับแผลจะเล็กมากถ้าเป็นหุ่นยนต์เนี่ยจะเป็นแผลผ่าตัดขนาด 8 มิลลิเมตรแค่นั้นเองแต่จะมีหลายแผลหน่อยเพราะว่าเราต้องใช้แขนหุ่นยนต์เข้าไปช่วยผ่าตัดคนไข้จะฟื้นตัวเร็วมากนะครับโดยทั่วๆไปในวัน 2 วันแรกเนี่ยอาจจะมีอาการเจ็บบ้างโดยทั่วๆไปจะเจ็บจากสายระบายซึ่งเป็นสิ่งที่มีความจำเป็นในการผ่าตัดของช่องอกนะครับแต่หลังจากที่เราเอาสายระบายออกได้โดยทั่วๆไปจะอยู่ในวันที่ 3หลังผ่าตัดเนี่ยคนไข้จะหายใจได้ดีสามารถลุกเดินได้ส่วนใหญ่ก็จะกลับบ้านภายในระยะเวลา 3-4 วันครับ
นายแพทย์ผดุงเกียรติยังอธิบายถึงแนวทางการวางแผนการรักษาหลังตรวจพบมะเร็งปอดด้วยว่าโรงพยาบาลกรุงเทพและโรงพยาบาลวัฒโนสถมีมาตรฐานการรักษาระดับสากลได้รับการรับรองจากสถาบัน Joint Commission International หรือ JCI ทั้งแบบของโรงพยาบาลและแบบการรักษามะเร็งปอดโดยเฉพาะ โดยระบบ JCI มีทีมแพทย์สหสาขาร่วมกันทำงานในกระบวนการรักษา มีทั้งทีมแพทย์เฉพาะทาง ทีมกายภาพบำบัด เภสัชวิทยาคลินิก ทีมเยียวยาจิตใจ ช่วยกันดูแลคนไข้ให้ได้รับผลการรักษา ใน1สัปดาห์ ทีมแพทย์สหสาขา หรือที่เรียกว่า Multidisciplinary Team มีการประชุม 3 ครั้ง เพื่อพูดคุยกับคนไข้ที่เกี่ยวกับมะเร็งปอดทุกคน เพื่อให้ทีมแพทย์ให้ความเห็นร่วมกัน
ระบบ JCI ย่อมาจาก Joint Commission International นะครับ ซึ่งจริงๆแล้วก็คือเป็นองค์กรหนึ่งที่รับรองการรักษาให้อย่างมีมาตรฐานนะครับ โดยทั่วๆไปเนี่ย JCI เนี่ยจะรองรับในระดับโรงพยาบาล แต่ว่าโรงพยาบาลกรุงเทพแล้วก็มะเร็งกรุงเทพวัฒโนสถของเราเนี่ย ขอรองรับการรักษามะเร็งปอดโดยเฉพาะนะครับ เรามี JCI ของโรงพยาบาลแล้ว แต่เราก็ขอเพิ่มในการดูแล JCI ของมะเร็งปอด สาเหตุที่เราทำอย่างนี้เพราะเราคิดว่าเนี่ยการในการรักษามะเร็งปอดในอดีตเนี่ยมีความหลากหลาย ในแง่ของการผ่าตัดการให้ยาการตรวจต่อมน้ำเหลืองนะครับ แต่เราอยากจะทำให้ทุกอย่างเนี่ยเป็นระบบนะครับ เพื่อเพิ่มโอกาสหายขาดของคนไข้ได้ดีมากขึ้น และเมื่อเรามีระบบ JCI มาช่วยดูแลแล้วเนี่ยเราจะมีทีมสหสาขา หรือเรียกว่า Multidisciplinary Team ย่อมาจากย่อเป็น MDT เนี่ยนะครับ ซึ่งทีมนี้เนี่ยจะมีทั้งทีมแพทย์กลุ่มใหญ่ทุกๆอาทิตย์หนึ่งเราจะมีการประชุมทีมแพทย์ 3 ครั้ง เพื่อคุยเกี่ยวกับคนไข้ที่เป็นมะเร็ง ในคนไข้ที่เป็นมะเร็งปอดของเราทุกคนเนี่ยจะต้องเข้า MDT เพื่อให้ทีมแพทย์กลุ่มใหญ่เนี่ยให้ความเห็นร่วมกัน และนอกเหนือจากนั้นเนี่ยเรายังมี ทีมสาขาที่ไม่ใช่แพทย์อีกนะครับ จะมีทีมกายภาพบำบัดโภชนากร เภสัชวิทยาคลินิกนะครับ มีทีม support ทางจิตใจจะมาช่วยกันดูแลคนไข้ทำให้คนไข้ได้รับผลการรักษาที่ดีที่สุดครับ จะมีการตรวจเลือด
นายแพทย์ผดุงเกียรติกล่าวอีกว่าปัจจุบันแนวทางการป้องกันคนไข้มะเร็งปอด
ตรวจคลื่นไฟฟ้าหัวใจ และทำการเอ็กซเรย์ปอด
คือการคัดกรอง ซึ่งการคัดกรองในปัจจุบัน แนะนำในกลุ่มคนไข้ที่สูบบุหรี่หนัก หรือหยุดสูบบุหรี่มาไม่เกิน 15 ปี และกลุ่มที่เป็นญาติสายตรงกับคนไข้ที่เป็นมะเร็งปอด กลุ่มนี้มีความเสี่ยงสูงเกิดมะเร็งปอดได้ตั้งแต่อายุยังน้อย และเนื่องจากก้อนมะเร็งปอดจะซ่อนอยู่จนกว่าก้อนจะมีขนาดค่อนข้างใหญ่ หรือว่าเข้มถึงจะตรวจเจอได้ ดังนั้นควรเข้ารับการคัดกรองด้วยการตรวจ low dose CT scan หรือการเอ็กซเรย์คอมพิวเตอร์แบบใช้ปริมาณรังสีต่ำ จะทำให้ตรวจเจอมะเร็งปอดได้เร็วมากขึ้น เพิ่มโอกาสรักษาหายได้มากขึ้น